SLN Facts from Football วันนี้ขอเสนอ อาร์เซน่อล และเชลซี ในสนามคือคู่แข่ง นอกสนามคือคู่ค้า ในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม มีอยู่สองสโมสรที่ถือว่าเป็นคู่ปรับร่วมเมือง แต่มักจะทำการค้าซื้อขายตัวผู้เล่นกันอยู่หลายครั้ง ซึ่งได้แก่ อาร์เซน่อล และเชลซี และหากนับช่วงเวลาก่อนหน้านี้ด้วยก็ต้องยอมรับตามตรงว่า อาร์เซน่อล และเชลซี ถือเป็นคู่ค้าที่มีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมานานหลายปีโดยในวันนี้เราจะมาย้อนความจำกันหน่อยว่ามีดีลไหนบ้างที่ซื้อขายย้ายข้ามฟากกันแบบโดยตรง แต่มีเงื่อนไขว่าดีลย้ายทีมต้องอยู่ในยุคของพรีเมียร์ลีกและต้องเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่เท่านั้น เหล่าสาวกแฟนสิงห์และแฟนปืนลองทายกันเอาไว้ในใจ แล้วเรามาติดตามเรื่องราวไปพร้อมกันในคลิปนี้ครับ นักเตะคนแรกที่ย้ายข้ามฟากในยุคพรีเมียร์ลีกได้แก่แบ็กซ้ายอย่างแอชลีย์โคลโดยเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันหกถึงสองพันเจ็ดแอชลีย์โคลย้ายจากอาร์เซนอลมาอยู่กับเชลซีโดยค่าตัวเพียงแค่ ห้า ล้านปอนด์แต่เชลซีมีการแนบนักเตะอย่างวิลเลียมกาลาสเข้าไปด้วย ผลงานของแอชลีย์โคลในการอยู่กับเชลซีตลอด แปด ปี ถือว่าคุ้มค่าทุกปอนด์ทุกเพนนี โดยเขาลงเล่นรวมทุกรายการไป สามร้อยสามสิบเจ็ด นัด ทำไป เจ็ด ประตูกับอีก สามสิบเจ็ด แอสซิสต์มีส่วนสำคัญในการพาทัพสิงห์บลูคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์สองสมัย แชมป์ เอฟ เอ คัพ สี่ สมัย รวมไปถึงแชมป์ลีกคัพ แชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ยูโรปาและแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกอีกอย่างละหนึ่งสมัยด้วย คนต่อมาคือคนที่เราพูดถึงชื่อของเขาไปแล้ว อย่างวิลเลียมกาลาส เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศส ย้ายจากเชลซีไปอาร์เซนอล จากการเป็นส่วนหนึ่งในดีลของแอชลีย์โคล ซึ่งช่วงเวลากว่า สี่ ปีที่กาลาสอยู่กับทัพเดอะกันเนอร์ส เขาได้ลงเล่นไปค่อนข้างเยอะ โดยลงเล่นรวมทุกรายการ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นัด ทำไป สิบเจ็ด ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ ถือเป็นกองหลังจอมแกร่งที่พังประตูคู่แข่งได้เยอะพอตัวแต่การย้ายมาที่อาร์เซนอล เขาไม่ได้คว้าแชมป์ใดๆกับสโมสรเลย ก่อนที่นักเตะจะย้ายไปอยู่กับอีกหนึ่งคู่ปรับร่วมกรุงลอนดอน อย่างท็อตแนมฮอสเปอร์แบบฟรีเอเย่นในปี สองพันสิบ คนที่สาม ลาซาน่า เดียรา ดาวเตะชาวฝรั่งเศสผู้เคยได้ฉายา นิวมาเกเลเล่ โดยตัวของลาสเขาย้ายจากเลออาฟในฝรั่งเศสมาที่เชลซีในปี สองพันห้า แต่ไม่ค่อยได้ลงเล่นมากนักเนื่องจากในทีมมีมาเกเลเล่ตัวจริงเสียงจริงขอยึดตำแหน่งอยู่ ทำให้เจ้าตัวต้องย้ายมาอาร์เซนอลในปี สองพันเจ็ด ด้วยค่าตัว สองจุดสี่ ล้านปอนด์ ส่วนผลงานตอนที่อยู่กับทัพปืนใหญ่ต้องบอกเลยว่า
ยังไม่มี
เพราะว่าตัวของลาสได้ลงเล่นเพียงแค่ สิบสอง นัดเท่านั้น ก่อนที่นักเตะจะย้ายไปพอร์ตสมัตในเดือนมกราคมปี สองพันแปด ซึ่งแฟนปืนหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าลาซาน่าเคยอยู่กับอาร์เซนอลมาก่อนคนที่สี่เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบ และเขาคนนั้นคือยอสซี่ เบนายูน โดยเบนายูนย้ายจากลิเวอร์พูลมาอยู่กับเชลซีโดยค่าตัวแค่ ห้า ล้านปอนด์ แต่ทว่าผลงานกับการย้ายมาเล่นที่เชลซีเข้าขั้นไม่ดีเลย ลงเล่น ยี่สิบสี่ นัด ยิง หนึ่ง จ่าย สอง ทำให้ในฤดูกาล สองพัน สิบเอ็ดถึงสิบสอง อาร์เซนอลที่นึกคึกอยากลองบ้าง จัดการคว้ามาร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปี ซึ่งผลงานก็ถือว่าดีกว่าตอนอยู่เชลซีเล็กน้อย ลงเล่น ยี่สิบห้า นัด ยิง หก จ่าย สาม ซึ่งหลังจากจบฤดูกาลทัพปืนใหญ่ก็รีบส่งคืนเชลซีในทันที ก่อนที่นักเตะจะถูกปล่อยฟรีในช่วงกลางปี สองพันสิบสาม คนที่ ห้า คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่สุดยอดทั้งของเชลซีและในพรีเมียร์ลีก ซึ่งได้แก่ปีเตอร์เช็ค โดยเช็คย้ายมาอยู่กับเชลซีตั้งแต่ฤดูกาล สองพันสี่ สองพันห้า ซึ่งเช็คพาทีมประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มาแล้วแทบทุกรายการ และหลังจากที่เช็คฉลองแชมป์กับเชลซีในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสิบห้า ปีต่อมาเขาก็ย้ายมาเล่นที่อาร์เซนอลโดยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ สาเหตุที่เขาย้ายมาอยู่กับทัพปืนใหญ่ เพราะเขาต้องการหาโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง โดยช่วงเวลาที่เช็คอยู่กับอาร์เซนอลถือเป็นช่วงปลายอาชีพของตัวเขาแล้ว ซึ่งตัวของเช็คลงเล่นรวมทุกรายการกับอาร์เซนอล หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นัด เก็บไป ห้าสิบสี่ คลีนชีต ส่วนความสำเร็จกับทัพปืนใหญ่มีเพียงแค่ เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย และ Community Shield สอง สมัยเท่านั้น คนที่ หก ได้แก่กองหน้าผู้หล่อเหลาชาวฝรั่งเศสอย่างโอลิเวีย ชิรู โดยเชลซีจัดการควักเงิน สิบแปด ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวนักเตะมาจากอาร์เซนอลในช่วงสิ้นเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด หวังเอามาช่วยเรื่องการจบสกอร์ให้กับทีม โดยช่วงเวลา สาม ปีครึ่งกับเชลซี ชิรูลงเล่นทุกรายการ หนึ่งร้อยสิบเก้า นัด ทำไป สามสิบเก้า ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์ มีส่วนสำคัญในการพาทัพสิงห์บลูประสบความสำเร็จทั้งการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ แชมป์ยูโรปาลีก และแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกอย่างละหนึ่งสมัย ต่อมาคนที่ เจ็ด คือกองหลังบราซิเลียนหัวฟูอย่างดาวิดลุยส์ โดยดาวิดลุยส์ย้ายจากเชลซีมาอาร์เซนอลในซีซั่น สองพันสิบเก้าถึงยี่สิบ โดยค่าตัวราว แปด ล้านปอนด์ สาเหตุที่นักเตะย้ายออกจากเชลซี เนื่องจากกุนซือในเวลานั้นอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดไม่สามารถการันตีตัวจริงให้ได้ ทำให้เขาจำเป็นต้องย้ายออกมา ซึ่งดาวิดลุยส์ลงเล่นรวมทุกรายการไป เจ็ดสิบสาม นัด ทำไป สี่ ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ แม้ว่าเขาจะได้ลงเล่นเยอะพอสมควร แต่ในช่วงเวลา สอง ปีที่นักเตะอยู่กับทีม ผลงานในสนามอาจจะไม่ถูกใจแฟนปืนมากนัก เพราะเขาเป็นคนที่ชอบเข้าพรวด และโดนใบเหลืองใบแดงเกินความจำเป็น ส่วนถ้วยแชมป์กับอาร์เซนอลก็จะมีแชมป์ เอฟ เอ คัพ และ Community Shield อย่างละหนึ่งสมัย คนที่ แปด เป็นอีกหนึ่งฟูที่ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลอย่างวิลเลียน โดยช่วงที่นักเตะอยู่กับเชลซี เขาได้ลงเล่นเป็นตัวหลักและพาทีมคว้าแชมป์มากมาย จนมาถึงซีซั่น สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นักเตะก็ย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลแบบไร้ค่าตัว ช่วงแรกเริ่มเขาโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างน่าสนใจ แต่พอนานวันเข้าฟอร์มของเขาก็เริ่มเป๋ จบซีซั่นดังกล่าว เขาลงเล่นทุกรายการไป สามสิบเจ็ด นัด ทำได้แค่ หนึ่ง ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์เท่านั้น ก่อนที่ในซีซั่นถัดมาเขาจะย้ายไปโครินเธียนส์ และล่าสุดก็กลับมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งกับฟูลแลม คนที่ เก้า นั่นคือจอร์จินโญ่ การย้ายทีมของโปรย่องนั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม โดยเขาย้ายจากเชลซีมาอยู่กับอาร์เซน่อลโดยค่าตัว สิบสาม ล้านปอนด์ ซึ่งกุนซือของอาร์เซน่อลอย่างมิเกลอาร์เตตาต้องการนำจอร์จินโญ่มาเสริมคุณภาพในแผงมิดฟิลด์ ซึ่ง หก เดือนที่ลงเล่นอยู่กับทัพปืนใหญ่อาจจะยังเห็นฟอร์มการเล่นของเขาได้ไม่มากนัก ทั้งนี้แฟนปืนต้องมารอลุ้นกันว่าในซีซั่นใหม่เขาจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหน และคนล่าสุดได้แก่คายฮาแวร์ตซ์หลังอยู่กับทีมมานานกว่า สาม ปี ตัวของฮาแวร์ตซ์ถือว่ามีส่วนในการพาเชลซีคว้าแชมป์ ยู ซี แอล รวมไปถึงแชมป์สโมสรโลกด้วย แต่หลังจากที่จบซีซั่นล่าสุด ตัวของนักเตะก็ตัดสินใจย้ายออกจากเชลซีมาอยู่กับอาร์เซน่อลด้วยค่าตัวอันมหาศาลถึง หกสิบห้า ล้านปอนด์ โดยมิเกลอาร์เตตาต้องการนำเขาไปเป็นตัวเลือกที่สารพัดประโยชน์ สามารถเล่นกองหน้าได้ หรือแม้แต่ตัวรุกหลังกองหน้าก็เล่นได้ ซึ่งแฟนปืนน่าจะอยากรอดูฟอร์มของฮาแวร์ตซ์แล้ว ว่าจะเหมาะสมกับทีมของพวกเขาอย่างที่ตั้งใจเอาไว้หรือไม่ แม้ว่าในสนามทั้งอาร์เซน่อลและเชลซีจะคอยห้ำหั่นกัน และมีการแข่งขันที่เข้มข้นอยู่ตลอด แต่นอกสนามเรื่องของการซื้อขายผู้เล่น พวกเขาก็ทำการค้าร่วมกันอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งในอนาคตพวกเราน่าจะเห็นสองทีมนี้ค้าขายข้ามฟากกันไปมาอยู่เรื่อยๆอีกแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ